ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม พบพ้อกับพรานหมีเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้พรานหมีก็สิลงมาหาหน่อไม้นะครับผม เพราะว่าจะเอาเมือแกงเที่ยงนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 11 นาฬิกากว่าๆ นะครับผม ผมก็มีอุปกรณ์ในการขุดหน่อไม้ผมคือเสียมนะครับ ที่ขาดบ่ได้นะครับผม แล้วก็ตะกร้านะครับผม ตะกร้าเสื่อลูกไม้นะครับผม เป็นตะกร้าใส่หน่อไม้ แล้วก็ใส่ผักใส่ของไปวัดไปวาไปจังหันได้หมดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าของชาวบ้านนะครับ ที่ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดนะครับผม เป็นงานเครื่องจักสานของชาวบ้าน ก็ซื้อมาในราคา 450 บาทรวมส่งนะครับผม อันนี้ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อได้นะครับผม เป็นการอุดหนุนของชาวบ้านนะครับ เป็นชาวบ้านบ้านผมนั่นแหละครับผม ไปหาหน่อไม้กันดีกว่า ไม่รู้ว่าจะได้กี่ยอดกี่หน่อนะครับผม ก็ไปหากันดูนะครับ ก็อยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับผม ก็จะมีป่ากล้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยที่อยู่ในสวนนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นต้นลำไย อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้ไหลนะครับผม ผมก็จะมาหาหน่อไม้ไหล แล้วก็จะมีหน่อไม้โฮะนะครับผม ยามนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ไหลนะครับผม อาจจะมีหน่อไม้ไล่ที่เกิดตามห้วยนะครับผม ถ้าผมค่อยลงไปก็ยังบ่ทันละเอาะนะครับผม อันนั้นก็จะเป็นป่าผักหนามผมนะครับ เป็นป่าผักหนามที่เอาไว้เด็ดกินจ้ำแจ่วนะครับผม ก็จะ โอ้ย ผมก็บ่ได้มาหาเหิงแล้วนะครับ หลังจากที่ผมถางแล้วก็เด็ดเอายอดน้อยนะครับผม มื้อนี้อยากกินหน่อไม้นะครับผม ก็เลยมาหาลูกไม้ก่อนนะครับ กล้วยกะทันละสุกครับผม กล้วยนี่ก็ประมาณ 2 เครือ 2 เครือก็ ถ้าขายนี่ก็ประมาณ 100 บาทนะครับผม เพราะว่าน่าจะขายหวีละ 20 บาทนะครับ อันนี้ก็จะขายได้หวีละ 20 บาท แล้วก็จะเป็นหวีน้อยหวีใหญ่นะครับผม ก็ปะปนกันไปนะครับ ก็มีอะไรก็ปลูกนะครับผม ก็ปลูกปะเว้นนะครับ อันนี้ก็ปีกล้วยนี่ครับ พอตัดปีแล้วนี่ แต่ว่าผมก็ทันละตัดนะครับ ถ้าบ่ตัดปีกล้วยคือมันจะทำให้กล้วยของเรานะครับ มันจะหวีน้อยนะครับผม มันจะไม่หวีใหญ่ นี่ก็จะเป็นสวนผักหนามนะครับ ผมก็สิลงไปเบิ่งในป่าลูกไม้อันนี้ก่อน ว่ามันสิเอาะหรือบ่เอาะนะครับ ป๊าด พี่น้อง หน่อใหญ่ทั้งกระเดื่อเลย อื้อหือ อันนี้หน่อเดียวก็กินอิ่มนะครับผมนี่ ป๊าด ใหญ่แท้นะ โอ้ มันหมานเลยครับผม ก็น่าจะยังบ่ทันมีคนมาหานะครับ ส่วนมากจะเป็นชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้ๆ มาหา โอ้ ใหญ่อยู่นะครับผมนี่ ถ้าจับนี่ก็ประมาณกำหนึ่งนะครับ อาดโต ผมก็จะเอาเสียมสับนะครับผม ถ้าบ่เอาเสียมสับมันสิหัก มันสิบ่ได้กินยอดมันหมดนะครับ มันก็อยู่อยากอันเลิกพอสมควรนะครับผม โอ้ ก็ต้องสับเอาจำๆ นะครับ โอ้ย ผมขออนุญาตปะกล้องก่อน ขาตั้งกล้องผมก็หักนะครับผม ผมก็ได้หาแนวมาแขวนนะครับ เอายางฮัดเอา โอ้โห โอ้ หน่อไม้ครับผม ป๊าด หน่อใหญ่แท้ ก็จะใส่กะต่านะครับผม กะต่านี่ก็ โอ้ย คักแท้ ใส่หน่อไม้ได้พอดีเลยนะครับ นี่ก็หน่อใหญ่พอสมควรนะครับผม ก็ถ้าเอาไปกินนะครับ หน่อเดียวนี่ก็คือแกงกินได้หนึ่งคาบนะครับผม แต่ผมก็จะหาอีกประมาณหน่อหนึ่งนะครับผม เพื่อจะเอาไปให้ป้าผมอีกนะครับผม ก็ไปปันเดียวกินนะครับผม ก็บ่ได้เอาเท่าผู้เดียวนะครับ โอ้ย ยอดนี้ก็คักอีกนะครับ โอ้ย นี่ โอ้โห นี่ครับ โอ้ย หน่อไม้นี่ก็ โอ้ย สองหน่อพุ้นนะครับนี่ สองหน่อ นี่ ป๊าด หน่อลายๆ จังซี่เนาะครับ นี่ หน่อไม้ก็ได้ อันนี้เอาไปเอ็ดอันหน่อไม้ส้มนะครับผม ถ้าหน่อใหญ่ๆ แบบนี้นี่ แบบนี้เอาไปแกงได้อยู่นะครับ แต่แบบนี้เอาไปเอ็ดหน่อไม้ส้ม แล้วก็จะมีอันอีกลำอันหน่อหนึ่งนะครับ นี่ โอ้ยนะ โห จะอ่อนนะครับผม หน่อลายๆ นะครับนี่ หน่อไม้ลาย ป๊าด ผู้ครับผม เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มคักจะได้อันนี้ หน่อไม้กะหลายอีหลี โอ้ย สุดยอดมากครับผม หน่อบักใหญ่หนึ่งกับกะต่าผมนะครับนี่ เทียบกับกะต่าได้เลย โอ้โห หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อนะครับ แต่ว่าผมก็ยังบ่ได้หาสุดนะครับผม ถ้าใส่หมดห้าหน่อนี่เต็มกะต่าผมแท้ๆ นะครับ โอ้ ใหญ่ขนาดผู้ มือผมกำก็บ่หุ้มนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาไว้นะครับผม ผมก็จะเอาเฉพาะอันหน่อน้อยๆ แบบนั้นนะครับผม เพราะว่าหน่อใหญ่ๆ แบบนี้ มารอบหน้าผมจะเอาไปเฮ็ดอันหน่อไม้ส้ม เอาไว้ถ้าแกงใส่ปลานะครับผม นี่ผมก็จะเอาเฉพาะหน่อน้อยๆ ก่อน ถ้าหน่อใหญ่ๆ ก็จะเอาไปใส่หน่อไม้ส้ม ไปทำหน่อไม้ส้ม อึ๊บ เอ้า ผมก็จะเอาหน่อน้อยนี่ละเมือกิน หน่อใหญ่ปะเว้นนะครับ โอ้โห ได้มาอีกแล้วครับผม โอ้ย อีกหน่อนี่ก็พอกินแล้วนี่ผมก็นะฮะ หมานครับผม หมาน โอ้ อยากแข็งนะครับนี่ มันอยากแก่ละ ต้องสับเอาที่แบบไกลๆ จังซี้นะครับ นี่ครับผม พอกินแล้วครับผม บัดนี้ เมือละ เดี๋ยวจะไปหาเก็บผักต่อนะครับผม หาเก็บผักพอได้เมือกินแลงนะครับ เหมือนหมาผมจะเจออะไรบางอย่างนะครับผม เหมือนจะเจอหนูนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะขึ้นต้นไม้นะครับ หาดมกลิ่นแล้วครับผม ป่าผักหนามผมก็เขียวปึ๊บเลยนะครับผม แป๊บเดียวนะครับผม ป่าผักหนามผมก็เป็นเขียวขยะเลย ก็คงต้องมาถางใหม่นะครับผม ถ้าบ่ถางมันก็จะเขียวแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับผม ถ้าผมจะเอาไปขายจังซี่อะ มื้ออื่นมื้อฮื้อผมก็มาถางนะครับผม แล้วก็รออีก 3 วัน มันก็จะป่งยอดขึ้นมาหลายนะครับผม วันนี้ก็น่าจะหาเก็บประมาณสักกำนะครับผม ก็จะเก็บสักกำแล้วก็จะเอาไปกลับบ้านนะครับ ไปกินกับจ้ำแจ่ว แล้วก็กินกับอันแกงลูกไม้พร้อมนะครับผม ป๊าดครับผม หน่อไม้นะ ผมก็นึกว่าหมดแล้วนะครับผม นี่ ป๊า คิดว่าหมดแต่บ่ได้หมดนะครับ มันหลีนะครับผม หน่อไม้พู้นนะ โอ้ จักยอดอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หน่อนะครับผม ป๊าด เดี๋ยวลงไฮ่ลงนาผมสิมาเอาอีกนะครับ อีกประมาณ 3-4 วันก็จะกลับมาเอานะครับผม เพราะว่าสิลงนาแล้วนะครับผม อันนี้หาแต่หว่านกล้า เอากะต่าก่อนบัดนี้ ไปหาเลาะอีกนะครับ หาเลาะเก็บผัก บัดนี้ผมก็จะได้มาเก็บผักหวาน ผักหวาน ผักหนามนะครับผม ผักหนามที่อยู่ในหนองนะครับ กะสิเด็ดเอาประมาณว่าจักกำนะครับ เอาเมือกินกับแจ่วนะครับ ก็ต้องเดินดูก่อนนะครับว่าบ่อนใดมันเป็นตาเก็บนะครับ เพราะว่าผมทะละถางมันก็ค่อนข้างที่จะฮกนะครับ ปะกะต่าผมเว้นก่อนบัดนี้ ยอดนี้พอได้อยู่ครับนี่ กับมันกะบ่ปานใดนะครับนี่ ก็ได้อยู่ อันนี้อาศัยเก็บตามแคมนะครับผม เพราะว่าผมบ่ได้ใส่เกิบบูทมานะครับ เกิบบูทผมมันแตกนะครับผม พื้นมันแตก น้ำมันจะเข้ารองเท้า ผมก็เลยบ่ได้ใส่มานะครับ เอาไว้ไปตลาดก็ไปเบิ่งใหม่นะครับผม ก็ได้ใส่รองเท้านักเรียนมา เดี๋ยวก็ใส่นำกันนี่แหละครับผม เดี๋ยวค่อยไปแยกออกนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปบ้านสวนค่อยไปแยกอีกทีนึง โอ้ย ผมคิดว่าก็น่าจะเอาบอน ใบบอนฮองนะครับ มันก็ค่อนข้างจะรกนะครับผม บอนก็สูงท่วมหัวผมอันนี้ อันนี้คือต้นบอนนะครับผม ก็คือสูงท่วมหัวผมแล้วนะครับ บางต้น แต่บางต้นก็ไม่ท่วมนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับสำหรับวันนี้ หน่อนี้ก็คักนะครับผม พู้นนะ หน่อนี่น้อยนี่ สำหรับใครอยากได้ก็มาเก็บเอาได้นะครับผม อยู่บ้านสวนผมนะครับ เก็บไปฟรีๆ ได้เลยนะครับ โอ้ยโห ถ้าผมถางนี่นะครับ ถ้าผมถางอีกรอบนึงแล้วก็ไปเก็บนี่ โอ้ย สั่งมาหลายนะครับ อันนี้ผมถางเทื่อเดียวนะครับผม ถางตอนที่เก็บเอาไปขายนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มาถางเหมือนเดิมเลย อึ๊บ ป่าผักหนามผมก็เขียวเขียวนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผม ก็ปล่อยให้มันเกิดเองตามธรรมชาติ แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ถ้าใส่ปุ๋ยก็จะงามกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือตามธรรมชาติเลย เก็บเอาตามมีตามเกิดนี่แหละครับผม นี่ ก็เอาอีกบ่หลายนะครับ เอาอีกจักหน่อย เพราะผมกินคนเดียวนะครับผม แม่ผมก็ไม่ได้กินด้วย มีแต่ผมกินคนเดียว ก็เลยเอาไม่เยอะนะครับ เพราะผมจะไปกินแกงหน่อไม้นะครับผม เน้นกินแกงหน่อไม้แซ่บๆ นะครับ ผักหนามก็เอาไม่เยอะนะครับผม ก็จะเอาประมาณเท่านี้นะครับผม เอาที่กินหมดนะครับผม กลัวเอาไปแล้วมันบ่หมดนะครับผม โอ้ เหงื่อผมก็ไหลไคลย้อยนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับผม สำหรับมื้อนี้ โอ้ย ไปครับผม ไปกันต่อ วันนี้ก็ได้ทั้งผักทั้งหน่อไม้นะครับผม โอ้ย นี่ พอกินแล้วนะครับ ส่ำนี้ก็ได้ น้องหมาผมก็ลงมานำนะครับผม อยากกินอะไรก็ลงมากินนะครับผม ตามวิถีชีวิตบ้านๆ นะครับผม บ่าวบ้านป่า ไม่ได้เข้าไปตลาดในเมืองนะครับผม ส่วนมากก็จะมาหาหน่อไม้หาอะไรกินนะครับ อยากกินปลาก็ขึ้นไปอ่างเก็บน้ำนะครับผม อยากกินหน่อไม้ก็ลงมาหานะครับ เอาเสียมก่อนเด้อครับ มันสิลืมบาดนี้ ผมก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะครับผม ก็เอาแค่นี้แหละครับผม โอ้โห ปลาก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม อยากกินปลาก็ขึ้นมาเอาปลานะครับนี่